มากินขนมกันต่อค่ะ กินไหวไหมคะ
ร้านอะไรครับคุณแม่
Meltme
แต่จะไม่กินแล้วนะคะอิ่ม
ไป
น้องพิมอิ่มแล้วแต่ป๊าจะกินไอ้ช็อกโกแลตปั่นค่ะ
นี่ปะฮะ
นั่งไหนดี
เดี๋ยวลูกค้าดูเมนูก่อนได้นะครับแต่ว่ารบกวนสั่งตรงหน้าแคชเชียร์นะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
อะไรครับ
ช็อกโกแลตเขาบอกช็อกโกแลตเป็นอาหารคือ cacao คือช็อกโกแลตใช่ไหมมันทำมาจากเมล็ด cacao ต้นของ cacao แปลว่าอาหารแห่งทวยเทพ
จริงเหรอฮะ
สีใช่ไหม
เด็กจิ๋วกินอะไรดีครับเด็กจิ๋วฮะ
เด็กจิ๋วกินนะน้องแค่มือ
เขาจะกินในที่มันเป็นช็อกโกแลตถ้วยๆอ่ะแล้วมี dry ice
เออแบ่งกัน
เอาไหม
คุณพี่อยากกินจอยไอคน
มา
เอ้ยแต่นั้นกินไม่ได้
เดียว
ไม่ได้กินเขามาให้ทำเย็นๆ
อุ้ยนี่เขามีของกินหลายอย่างไม่เคยเข้ามานั่ง Meltme
ไม่เป็นปกติมันเป็นร้านแบบว่าช็อกโกแลตอย่างเดียวนี่ไงเขาทำเป็นร้านแบบ
Meltme เขาเพิ่งทำเป็นร้านแบบเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบช็อกโกแลตแบบนี้ไงช็อกโกแลตก้อนๆแบบนี้
ใช่
แล้วก็มีไอติมนี่น้องพิมพ์ชอบกินใช่ไหม
แล้วตอนนี้มีอะไรไหมคะ
นี่ มีเนี่ยอันนี้เป็นฟองดูจิ้มจิ้ม แล้วก็มีหูยหลายอย่างไปแล้ว
เอาฟองดูด้วย
เนี่ยแล้วก็มีพวกวัฟเฟิลแพนเค้กเครป
เอาวัฟเฟิลแพนเค้ก
โอ้โหทุกอย่างเลย
เอานี่
ช็อกลาวา
อันนี้
อุ้ยจ้ะ
ไม่ชอบลาวา
นี่กี่อย่างแล้วจ๊ะคุณลูก
รู้สึกว่าเป็นโรคช็อกโกแลตชอบช็อกโกแลตจริง เออช็อกโกแลตลิปตุ้มมาก ตกลงเอาอะไรกันแน่คะลูกหนูจะเอาไอ้ลูกกลมๆไอ้ลูกกลมๆมันไม่อยู่ในเมนูเดี๋ยวแม่สั่งให้
ไม่ใจไอ
มันต้อง เอาน้ำราดเนี่ยลูก โอ้ย
โอ้โห ยายแล้วค่ะเด็กจิ๋ว
โอ้
หนีเร็วค่ะเด็กจิ๋ว
ควันออกเต็มเลย
โอ้โห โอ้โหเด็กจิ๋วอะ นี่มันมิติใหม่แห่งการกินขนมนะแค่มูลค่ะ
ใช่ต้องมีไดไอด้วยให้มันเป็นแบบสีสันของชีวิต
อืม นี่ถามป้าไหมขาป้าหนาวเหน็บแล้วค่ะ
เอา เป่าไปโดนปลาที่ใส่ขาสั้นอยู่นะคะ อันนี้เป็นช็อกโกแลตแบบที่น้องพิมชอบอะที่เคยไปกินที่รีสอร์ทอะ เดี๋ยว
เอามาเจาะเข้าไปป้าแคมออกไม่ต้องเจาะแล้วฮะ
ไม่ได้
แล้วถ้วยมันกินได้ไหม
ฮะถ้วยมันเป็นช็อกโกแลตกินได้เหมือนกัน
ถึงถ้วยนี้ป๊าป๊าไม่ถึง
ถ้วยอันนี้ไม่ได้สิคะอันนี้ถึงจะได้ค่ะ
อร่อยไหมครับเด็กจิ๋วฮะ
อุ้ยไอทีไดไอกระจายเลย
เลยคุณแม่สำลักควันเหรอ
dark choc มันแบบ เข้มข้นมากอ่ะข้างล่างมีวัฟเฟิลทุบๆมาวัฟเฟิลอย่างเงี้ยแหลกๆอร่อยดี
อร่อยไหมครับเด็กจิ๋วเข้มข้นมากค่ะ
เข้มข้นมากไอตัวถ้วยมันกินได้ยังคะไหนเอาส้อมงับเนี่ย
ที่จิ๋วคือทลายถ้วยแล้วนะฮะ
หนุ่ยรถตั้งแขนเลยค่ะคุณแม่
ว้าย
เจมี่ทลาย นี่ค่ะเด็กจิ๋ว คือ ไม่ใช่หั่นสเต็กนะคะ
มันชื่อเมนูว่าอะไรนะครับ
chocolate cup ถ้วยช็อกโกแลต